สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์นะครับผมห่างหายไปนาน <laughs> วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับหลังเห็นชาวกัมพูชาเนี่ย ประท้วงคัดค้านเขตเศรษฐกิจพิเศษในเกาหลีใต้ โดยเมื่อประมาณต้นเดือนสิงหาคมนะครับทางฝั่งประเทศเวียดนามลาวและก็กัมพูชานะครับได้จัดงานแถลงความร่วมมือสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำวาสัน <laughs> และดูเหมือนว่าจะเป็นที่สนใจของเราชาวอาเซียนอยู่ แป๊บหนึ่งจริงๆจากนั้นไม่เงียบเลยนะฮะ แต่หลังจากนั้นนะครับไม่นานนะฮะเออมันก็เกิดการถกเถียงของทั้งฝั่งชาวเขมรนะฮะชาวกัมพูชาที่เริ่มคิดได้ว่าเอ๊ะอืมพอได้อ่านแล้วมันก็เอ๊ะขึ้นมานะทำไมเหมือนว่า เราเนี่ยจะเสียดินแดนให้กับเวียดนามไปอย่างฟรีๆให้เขาได้เข้ามาปกครองเสียอย่างนั้นนะฮะเออ <laughs> มันมันเอ๊ะเนาะมันแบบ อ่านเงื่อนไขต่างๆแล้วมันเอ๊ะจริงๆนะฮะ จนล่วงเลยมาถึงเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับชาวเขมรที่อ่าทำงานในเกาหลีใต้นะครับก็ได้พากันออกมาประท้วงคัดค้านเขตเศรษฐกิจพิเศษ อันดังกล่าวนะฮะเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำว่าซั่นเนาะเออ โดยให้เหตุผลประมาณว่า ตนเองเนี่ยอาจเสียผลประโยชน์ในดินแดนสี่จังหวัดเพราะเห็นว่าเวียดนามเนี่ย เป็นผู้ดูแลแล้วก็บริหารจัดการคนเดียวทั้งหมดเลยนะฮะ เอาง่ายๆก็เหมือนแบบ เสียดินแดนไปแบบถาวรนะ <laughs> เออ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมดำปือเนี่ย <laughs> เริ่มมั่วนี่เริ่มมั่วคิดเห็นยังไงครับกับไอ้เขตเศรษฐกิจพิเศษตรงนี้นะครับก็ คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็เห็นว่าจะมีผลกระทบยังไงกับไทยหรือเปล่านะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้กันอย่างเต็มที่นะครับผมเองก็จะมีความสุขมากๆที่ได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยเหมือนกันนะฮะเอาล่ะครับผม เราลองไปฟังความคิดเห็นของทางฝั่งเวียดนามกันดูนะครับหลังจากเห็นอ่าพวกเขมรเนี่ยประท้วงกันขนาดนี้แล้วเนี่ยจะคิดเห็นกันยังไงบ้างไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันครับผม เวียดนามได้หลั่งเลือดมากมายให้กับกัมพูชา เพียงแต่ตอนนี้ได้รับความเนรคุณเท่านั้น เหล่าชาติพันธุ์กัมพูชาช่างเนรคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ใจเย็นก่อนนะพี่คือเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการเนรคุณแล้วล่ะเออคือพี่ได้จังหวัดเขาไปฟรีๆสี่จังหวัดนะคือ กูก็ไม่ได้เห็นด้วยกับมึงเพราะว่า <laughs> กูไม่ได้อะไรด้วยกูอิจฉา คอมเมนต์ต่อมากันครับ ไปสร้างความวุ่นวายในต่างประเทศ โดยเอาปัญหาแบบนี้มาประท้วง ควรโดนไล่กลับบ้าน คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ทำไมต้องมาจัดกิจกรรมที่เกาหลีล่ะ พวกเขาเกี่ยวอะไร คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ถึงเวลาร้องไห้ให้สื่อตะวันตกเห็นแล้ว <laughs> เมนต์ต่อมากันครับผม หากชาวกัมพูชาไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ สิ่งแรกที่ต้องทำคือเสนอต่อรัฐบาลกัมพูชา แทนที่จะสร้างปัญหาในเกาหลี จากนั้นนะครับก็มีชาวเขมรมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ พวกเราทักท้วงรัฐบาลก็ไม่สนใจ เลยมาขอความช่วยเหลือให้กระจายข่าวไปต่างประเทศ และที่กัมพูชาประชาชนที่พูดเรื่องการเมือง หรือวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่จะถูกจำคุกหรือประหารชีวิต จึงหมดหวัง คอมเมนต์ถัดมากันครับผม มองไปรอบๆตัวพวกคุณสิ เหมือนไม่มีใครสนใจ เมนต์ต่อไปกัน อย่างน้อยคุณควรเขียนป้ายบอกว่าคุณกำลังประท้วงเพื่ออะไร ผู้คนจะเข้าใจและเห็นใจคุณ ถึงแม้จะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่พวกเขาน่าจะเข้าใจมากขึ้น คอมเมนต์ต่อไปกันครับ อย่าพยายามทำเช่นนั้นเลย หรือไม่ก็ทำให้น้อยลง เวลาที่พวกคุณจะกลับบ้านมันอันตราย คอมเมนต์ต่อมากันครับ ญี่ปุ่นและเกาหลี รู้สึกเสียใจมากที่รับพวกเขาเข้ามาทำงาน คอมเมนต์ถัดไป พวกเขากำลังพยายามปลุกปั่น เพื่อให้เกิดการทะเลาะกัน ระหว่างเกาหลีและเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม พี่น้องเวียดนามของเราในเกาหลีอยู่ที่ไหน ควรไปจัดการพวกบื้อเหล่านี้ ยกพวกตีกันละบัดเนี่ย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์ที่ถามว่า ใครช่วยคุณจากพลพต จากนั้นนะครับก็มีชาวคอมเมนต์มาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ ฝรั่งเศสนะ มันไปช่วยมึงตอนไหนเนี่ยไอ้บ้านะก็ช่วงโอลิมปิกนะครับ เออมีการเอานักร้องเอานี่มาร่วมกิจกรรมเผยแพร่ความรักความเชื่อแบบกัมพูชาอะไรแบบนั้นนะ เอ้ย เขารักกันแหละ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม คุณกำลังคัดค้านโครงการนี้ เพราะจะทำให้กัมพูชาสูญเสียหรือไม่ จากนั้นก็มีคนกัมพูชามาตอบใต้คอมเมนต์ ฉันต่อต้านมัน เพราะมันชัดเจนว่ากัมพูชาจะเสียดินแดน คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม หากคุณประท้วงในกัมพูชา ตำรวจจะมาที่บ้านของคุณในตอนเย็น และจับกุมคุณ และนั่นจะเป็นจุดสิ้นสุด และนี่คือเหตุผลที่ประท้วงกันในเกาหลี คอมเมนต์ต่อมากันครับผม มันเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่บริหารร่วมกัน ที่ดินของทุกคนได้รับการจัดการที่ดีขึ้น จะประท้วงกลัวเสียที่ดินไปเพื่ออะไร มีขอบเขตชัดเจน <laughs> ก็มึงบริหารคนเดียวไง อันนี้ตอบแทนของอ่าพวกเขมรมันก็คงรู้สึกไหมก็มึงบริหารคนเดียว พวกกูไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยอ่ะกูไม่ได้โง่นะไอ้บ้าอารมณ์ประมาณนี้นะ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ได้โปรดทำเหมือนบังคลาเทศ บุกทำเนียบรัฐบาลของคุณไปเลย อย่าได้เกรงกลัว คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับผม โอป้าเกาหลีคงแบบว่า เฮ้ย นี่คือบ้านของฉัน พวกเขาจะมาวุ่นวายอะไร ทำไมกูต้องเหนื่อยเนี่ย คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ทำไมเขาไม่รู้จักประท้วงในประเทศของเขา แต่ไปทำอยู่ต่างประเทศ คอมเมนต์ถัดไป พยายามให้มากขึ้น เพื่อให้เก่งเท่าบังคลาเทศนะ กัมพูชา เม้นถัดมากันนะครับ เราไม่ต้องสนใจ ปล่อยให้พวกเขาสร้างปัญหาต่อไป ไม่มีใครสนใจพวกเขา คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ พวกเขาประท้วงแบบนี้ โดยหวังว่าประเทศเจ้าบ้านจะเข้ามาแทรกแซงหรืออะไรสักอย่าง คอมเมนต์ถัดมาไปลองฟังกันดูนะครับ พวกเขาจะไม่กลับมาปกป้องประเทศใช่ไหม อเมริกากำลังส่งทหารไปชายแดนไทย เพิ่มเพื่อเตรียมการถล่มกัมพูชา เอียงก็ อเมริกาจะมาถล่มกัมพูชาว่าสั่น <laughs> เว้ยกูเห็นแต่บ้านกูย่านมันหลายนะ จีนสิแดกบ้านแดกเมืองมาอยู่แล้ว มาย่านยังไงบักกันนะนะ คอมเมนต์ต่อมากันไปลองฟังกันครับ เหตุใดรัฐบาลเกาหลีจึงปล่อยให้พวกเขาอยู่ในความสับสนอลหม่าน และทำให้ชีวิตของชาวเกาหลีวุ่นวาย เฮ้ยไม่แน่เกาหลีอาจจะเข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยก็ได้นะระวังนะเวียดนามมึง <laughs> คอมเมนต์ต่อมากันครับผม เขียนแผนที่ใหม่ให้กับลาวสวยขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ถัดมากันครับ หากประเทศเจ้าบ้านแก้ปัญหาไม่ได้ก็จะถูกเวียดนามประณามเบ้ยเก่งคักไอ้ว่าเวียดนามวะเอ้ย คอมเมนต์ต่อมากันครับผมช่วงนี้เกาหลีเข้าข้างเขมรเยอะพอๆกัน เวียดนามควรระวังพวกเขาไว้ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผมทำไมเกาหลีถึงปล่อยให้คนประท้วงแบบนี้นะ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปฟังกันเลยครับ ทำไมชาวกัมพูชาถึงออกมาประท้วงที่นั่นนะแต่ไม่เห็นประท้วงที่ประเทศอื่นเลยอ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับหลังเห็นชาวกัมพูชาประท้วงคัดค้านเขตเศรษฐกิจพิเศษนั่นเองนะฮะเออเฮ้ย เรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าจับตามองนะสำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจับตามองเพราะว่า อ่ามันก็ไม่ได้ไกลจากเราแล้วก็ไม่รู้ว่าเวียดนามเนี่ยเขาวางแผนยังไงนะเออคือตอนนี้เขาก็คงไม่เข้าข้างกับเราแล้วว่าเอ้ย เกี่ยวกับคลองฟูนันน่ะที่จะแบ่งประเทศกันนะเขาได้เขาได้สี่จังหวัดไปแล้วตอนนี้เขาแบบ ชิลแล้วเราเหลือแต่เราเนี่ย คือ <laughs> มันยอมปล่อยฝั่งนั้นเพื่อให้ เวียดนามสบายใจแปลว่ามันเล็งเป้าประเทศไทย จะจะเลยเขมรนะฮะ <laughs> ก็ ก็ต้องระวังไว้นะฮะโดยอ่า ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาได้ส่ง อ่าอะไรนะ แผนที่ดาวเทียมอ่ะ ที่บริเวณท่าเรือกองทัพอะไรลับของจีนอ่ะมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเว้ยมันขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิม อันนี้แม่งโคตรโคตรน่ากังวลเลยนะผมได้ดูข่าวแล้วผมก็เอ้ยกังวลแม่งไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ใกล้ไทยอ่ะใกล้ไทยมาก ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะไอ้ส่วนตรงนี้คือ ตอนนี้เราเราเราเหลือตัวคนเดียวนะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยตอนนี้จีนเนี่ยโจมตีสินค้าไทยอย่างหนักเลยนะฮะโอ้โห ใครมันแบบเห็นดีเห็นงามกับจีนผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ ไอ้พวกตะวันตกหรือญี่ปุ่นเนี่ยมันยังแบ่งเนื้อให้เรากินนะเฮ้ยมันยังแบ่งอะไรให้เรากินบ้างเหลืออะไรให้เราบ้าง <laughs> แต่จีนเนี่ยคือแม่งเหลือแต่ให้เลียชามนะน้ำซุปยังไม่เหลือให้เรานะฮะโอ้โหจะไปกลัวอะไรไอ้กัน ดูที่ได้ดุลการค้าขนาดไหนถ้าอยู่ดีๆมัน <laughs> มันแบบบอยคอตมันอะไรเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหไทยล่มเลยนะ เศรษฐกิจเราล่มเลยนะเพราะเราได้ปีละเกือบล้านล้าน แต่ <laughs> จีนดูดเราปีละ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านโอ้โห เงินหายไปมหาศาล งึดไหล ตอนนี้ ก็แล้วแต่ท่านแล้วกัน <laughs> ผมก็มีนาถ้าสมมติเศรษฐกิจมันล่มผมก็ปลูกข้าวกินข้าวเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรยังรอดนะแต่คนที่แบบทำงานแบบในออฟฟิศอะไรพวกนี้ไม่ได้มีที่นาที่อะไรแบบเนี้ยโอ้ย ยากยากคัก โอ้สงสารนะก็คิดกันเอาเองว่ามักแบบใดก็เลือกกันเอาเองนะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์เหล่านี้หรือคิดเห็นยังไงกับ อะไรก็ตามนะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับบนชีวิตก็ได้ครับผมโอเคคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้อยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ